ทำไมพอออกกำลังกายเสร็จแล้วมันหิวง่ายง่ายบางทีหิวตั้งแต่ระหว่างออกกำลังกายเราด้วยซ้ำไปใครที่เจอภาวะแบบนี้บ้างมาเดี๋ยวผมช่วยบอกให้นะครับว่าจริงๆแล้วภาวะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับคน อย่างแรกเลยนะก็คือมื้อก่อนออกกำลังกายคุณไม่กิน ผมบอกเลยว่ามื้อก่อนออกกำลังกายเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าการที่เรากินเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเรามีแรงและมันก็จะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยมันราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดีตั้งแต่ต้นจนจบด้วยซึ่งเป็นมื้อที่โค้ชของผมเน้นย้ำมากว่าต้องกินด้วยนะครับชนิดที่เรียกว่าถ้าไม่ได้กินมาเนี่ยไม่ให้เข้ายิมเลยไม่ให้เล่นเลยนะครับฟิตเนสเนี่ยจริงๆนะเพราะอย่างที่บอกครับว่าการที่เรากินมื้อก่อนออกกำลังกายมาก็ต้องรอให้เขาย่อยก่อนสักประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแล้วค่อยมาออกกำลังกายคุณลองสังเกตตัวเองได้เลยครับว่าพอคุณออกกำลังกายเสร็จปั๊บคุณจะไม่ได้หิวเยอะหรือมันก็จะแบบว่าเอ้ย กำลังพอดีพอดีหรือถ้าเกิดว่าพอเราหิวปั๊บเนี่ยเราก็มีการกินมื้อหลังออกกำลังกายอยู่แล้วแต่เราก็จะกินอยู่ในสัดส่วนที่พอดีแต่คุณลองดูสิว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กินมื้อก่อนออกกำลังกายคุณออกกำลังกายเสร็จหรือระหว่างออกกำลังกายคุณก็จะเริ่มหิวพอหิวมากเท่านั้นแหละคุณก็จะกินมื้อหลังออกกำลังกายที่มันเยอะเกิน limit มันก็ทำให้คุณอ้วนหรือการที่คุณออกกำลังกายมาทั้งหมดมันก็ทำฟรีนั่นเองนะครับดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าลอง balance ตัวเองดีๆว่ามื้อก่อนออกกำลังกายคุณกินมาก่อนเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้เอาสารอาหารดีๆไปใช้เป็นพลังงานในการออกกำลังกายได้แบบราบรื่นพอออกกำลังกายเสร็จปั๊บมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เอ้ยกำลังหิวพอดีพอดีการกินมื้อหลังออกกำลังกายของเราก็จะได้รับสารอาหารดีๆไปเสริมสร้างไปซ่อมแซมไปดูแลทั้งระบบเผาผลาญและก็กล้ามเนื้อลองเช็คแบบนี้ดูนะครับกับอย่างที่2เลยก็คือคุณออกกำลังกายหนักเกินไปหรือเปล่าถ้าออกกำลังกายหนักเกินไปก็ค่อยๆปรับให้มันเบาลงสักหน่อยเพื่อให้มันสมดุลที่สุดกับการออกกำลังกายของเราง่ายๆแค่นี้ลองเอาไปปรับใช้ดูโอเคไหมครับ